สวัสดีครับ หูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราเข้ามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ของราศีต่างๆ ประจำเดือนกรกฎาคมกันนะครับ ว่ามีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ผม วันนี้ผมมาอยู่ที่เดอะบันนะครับผม สีสันสวยงามกลับมาที่เซี่ยงไฮ้กันอีกทีนะครับผมครับยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับสปอนเซอร์ที่พามาในงานนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม
ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีพิจิกกันนะครับผมชาวราศีพิจิกอยู่ตรงไหนกันนะครับผม ตรงนี้นะครับผมอ่ะลืมบอกไปว่าประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับผม ชาวราศีพิจิกนะครับผม อ่ะเกษตรคือสาม สามไปอยู่ไหนไปอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่ในภพของการงานนะครับผม ตำแหน่งอังคารสามตรงแหน่งตำแหน่งนี้นะครับผมเป็นตำแหน่งสามนะครับผม ที่อ่าที่อยู่บนเป็นตำแหน่งเดี๋ยวก่อนเป็นธาตุลมนะครับผมอยู่บน อาตำแหน่งของราศีสิงห์ก็คือ ดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับผมดาวอาทิตย์กับดาวอังคารตีกันแน่ครับผม แต่ดาวอังคารตรงเนี้ย ตีกันแล้วก็รู้สึกว่าตีกันไปก็คงไม่ได้อะไรเพราะว่าต่างคนก็ต้องต่างเจ็บนะครับผม ผมก็พูดไปแล้วก็ท่านผู้ชม อาจจะไม่เข้าใจก็คือ ต่างคนก็ต่างเจ็บฉะนั้นเราไม่ทำอะไรดีกว่าเรา อยู่นิ่งๆคอยมองสถานการณ์คอยมองวิเคราะห์แยกแยะดีกว่าว่าต้องทำอะไรยังไงเพราะว่าลงมือไป ก็มีแต่เสียเลือดเสียเนื้อครับผมโอเค นะชั่วโมงนี้ชาวราศีพิจิกนั้น เป็นผู้ที่ ค่อนข้างอยู่เงียบเงียบอยู่เป็นคนช่างสังเกตคอยควบคุมสถานการณ์คุมอารมณ์ตัวเองไว้ ทำให้ภายนอกนั้นคนนั้น อ่านว่ามองแล้วนิ่ง มองแล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ด้านในลึกที่เป็นไฟอยู่ข้างในนี้นะครับผม ข้างในแล้วร้อนรุ่ม เกิดมีความร้อนรุ่มแต่ภายนอกควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อยู่ได้ดีโดยเฉพาะอยู่ในภพอะไรเอ่ยการงานนะครับผมจะมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผม โอเค รู้สึกว่าทำอะไรแล้วไม่มีคนรู้นิ่งสุขุมรอบคอบแต่ในใจแล้วโกรธ ในใจแล้วมีปัญหาแบบนั้นแบบนี้สถานการณ์อันนี้เกิดขึ้นในภพของการทำงานนะครับผมอ่ะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับผม มีดาวอะไรที่ติดกันเอ่ย สามสิบหก คู่ ประสบความสำเร็จนะครับผมอ่ะ ทำให้ชาวชาวราศีตัวนี้ชาวราศีพิจิกนี้เกิดความสำเร็จในเรื่องของงานได้ก็เพราะ มีความสุขุมรอบคอบอย่างที่บอก ไปนะครับผมอ่ะ ต่อมาลองพลิกกลับกันว่าเป็นดาวหกตรงนี้นะครับผม ดาวหกตรงนี้ในตำแหน่งชาวราศีสิงห์นะครับผมดาวศุกร์ตัวนี้ ศุกร์ตัวนี้ อยากก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าพื้นของชาวราศีสิงห์เป็นหนึ่งอาจจะฟังแล้วงง พื้นบอกว่าเป็นหนึ่งก็หมายถึงเป็นที่หนึ่งมีศักดิ์ศรีมีเกียรติยศมีชื่อเสียง ชาวราศีภพของราศีสิงห์จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ฉะนั้น ดาวศุกร์นั้นที่เราบอกกันว่าเป็นการเงินและความรักกันนะครับผม การเงินนั้นก็จะใช้ไปกับเรื่องของ เกียรติยศชื่อเสียง ศักดิ์ศรีต่างๆนานาไม่มีไม่ได้มันเป็นศักดิ์ศรีของเราต้องซื้อนะประมาณนี้ ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่เป็นการใช้ออกไปเป็นกอบเป็นกำ เพื่อชื่อเสียงของตัวเองเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองนะครับผมจะมีการใช้จ่ายแบบนี้เกิดขึ้น พอลองพลิกดาวศุกร์เป็นเรื่องของความรักล่ะ ความรักตรงนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ว่าดาวศุกร์ของเราปกติเป็นดาวธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุไฟเกิดขึ้นครับผม น้ำแห้งเร็วน้ำเหือดหายเร็วแน่นอนครับผม ฉะนั้น ความรักที่เคยมีก็แห้งไปครับผม ความรักก็หมดไปเบื่อเร็วเบื่อง่ายนะมันก็เป็นสูตรของมันเลยนะครับผม เบื่อง่ายแล้วยังไงต่อครับผม ก็ เล็งไปที่ดาวเจ็ดนะครับผม ดาวศุกร์เราไปเล็งไปที่เสาศุกร์เข้าเสาแทรกครับผมทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสา ทายทุกข์มาเจอดาวศุกร์เข้าคราวนี้ความรัก จากที่เบื่อแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นครับผม นะแล้วก็เรียงกันเป็น step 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 ไปให้เลยนะครับผม เหตุการณ์ลักษณะนี้ก็ จะเกิดขึ้นนะครับผม ทำอย่างไรวิธีแก้นะครับผมผมคิดได้อย่างเดียวก็คือเอาน้ำเติมใส่หม้อครับผม ความรักก็จะได้ยืนยาวกัน ประมาณนี้ หรือแล้วก็ลดไฟที่มันแรง ให้มันแผ่วลงอันนี้คิดแบบ วิธีแก้แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะก็คือประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ในภพ ตัวนี้นะครับผมดาวแปดนี้มาจากภพอะไร มาจากภพ พันธุนะครับผม ดาวพันธุไปอยู่ในภพอริซะแล้ว ดาวพันธุไปอยู่ในภพอริ ไม่ใช่ซะแล้วสิ ต้องบอกว่ามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่คราวนี้มันมาเจอกลายเป็นคู่ของ พฤหัส กับ ราหูเข้าซะ พฤหัสกับราหูเข้ามาอยู่ในภพอรินั้น ดึงมาจากอะไรบ้างครับผม โอเค ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับผม เรื่องที่จะเกิดการอึมครึมกัน หยุดชะงักไปเหมือนทุกอย่างไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีทุกอย่างจะเงียบเงียบกันไปห่างห่างหายกันไป เกิดจาก ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะครับผมในช่วงเวลานี้ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะห่างหายเงียบเงียบกันไป แล้วก็เรื่องของบุตรบริวารก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผม ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างจะแบบขาดตอนทุกอย่างจะ หายหน้าหายตากันไปสักพักหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วถ้าพลิกกลับกันเป็นอีกเรื่องล่ะ ถ้าห้าแปด แปดเป็นเรื่องของเงินล่ะครับผม เป็นเรื่องของการทวงหนี้ครับผม คราวนี้การทวงหนี้นั้นอยู่ในภพอริซะแล้ว ครับผม เป็นอุปสรรคของ ชาวราศี พิจิกกันนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็คือมีเกณฑ์นะครับผม ในเรื่องของการจะเข้ามาทวงหนี้เรา เกิดขึ้น เพราะว่านี่เป็นคู่ทวงหนี้นะครับผม ท่านใด ที่มีปัญหาผ่อนชำระไม่ได้แล้ว เขาก็จะโทรมาเช้าเย็นกลางวัน เช้ากลางวันเย็น อาจจะก่อนนอนให้สามเวลาสี่เวลาก่อนอาหารอะไรหลังอาหารก็ว่าไปนะครับผม แต่คราวนี้มันเข้ามาอยู่ในภพอริ ทำให้หนี้สินตัวเนี้ย ช่วงนี้น่าจะยัง หืดฝืดเคืองไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้นะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ละคน ที่เคยบอกที่เคยเตือนกันแล้วว่าว่าควรจะมี saving มี budget มี อะไรกันเอาไว้อยู่ การใช้เงิน เกินตัวมันก็เป็นปัญหาตามกลับมาภายหลังอันนี้นะครับผม หาวิธีหาทางแก้นะครับผม อะไรไม่จำเป็นตัดออก อะไรไม่จำเป็นตัดออก นั่นก็คือเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยแก้ให้ได้นะครับผม โอเค แล้วเรามีมีอะไรกันอีกบ้างนะครับผม โอเค ดาวเมื่อกี้เราไปถึงนี่แล้วปุ๊บ ดาวอาทิตย์ที่อยู่บน ดาวน้ำอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค อยู่ในภพสุภะนะครับผม จะมีปัญหาอึมครึมภพสุภะนั้น คืออะไรนะครับผม อ่า ภพสุภะก็คือครรลองชีวิตนะครับผม ครรลองชีวิตในเดือนนี้มีปัญหาอึมครึมเกิดขึ้น รู้สึกอึดอัดเกิดขึ้นนะครับผม ปัญหาอึดอัดก็คืออะไรนะครับผม เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็โยงกันมาจากภพ พันธุนั้นเช่นเดียวกันนะครับผม อาจจะเป็นหรือไม่ก็อาจจะมองเป็นเรื่องของ เจ้านายก็ได้ครับผมให้ระวังเรื่องของการ อ่า เข้าใจผิดกันรู้สึกว่าทำงานแล้วเอ้ยเจ้านายไม่ปลื้มณชั่วโมงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม ครับอันดับต่อมานะครับผม แต่ปึ๊บ ดาวสี่คืออะไรเอ่ยดาวสี่อยู่ตรงนี้นะครับผมกับดาวสี่ที่อยู่ตรงนี้ อ่า บางครั้ง การคุยกัน แบบมรณะ โอเค ถ้ามีเรื่องของ การ อ่ารู้สึกอึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยชวนกันไปคุยในที่ลับๆนอกรอบเอาน่าจะดูดีกว่า มีปัญหาอะไร ปรึกษากัน นอกรอบจะจะถือว่าแจ๋วมากนะครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าวิธีทางแก้ก็บอกให้เลยว่า ไปคุยกัน ท่านครับท่านเจ้านายครับมีเวลาไหมขอคุยสะดวกนิดนึง หลังเลิกงานนะอะไรก็ว่าไปนะวิธีนี้นะครับผม ถ้ามีปัญหาเรื่องของ ความสัมพันธ์ส่วนตัวคุยกันไปเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นจังหวะที่คุยแล้วเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ครับผม โอเค อันนี้ก็คือภาพรวมๆนะครับผมสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับผมปัญหาทุกท่านมีไว้แก้ครับผมอะไรดีๆก็ไม่ต้องแก้แต่ถ้าแก้ก็ขอให้สำเร็จนะครับผมขอให้โชคดีครับทุกท่านครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับผมอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมกับวิวสวยๆที่นี่เซี่ยงไฮ้นะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม